สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้มาแนะนำแอปพลิเคชัน M Pass นะครับคลิปเก่าน่าจะไม่อัปเดตแล้วนะมาดูในส่วนของการอัปเดตกันแล้วกันนะครับคลิปนี้มาดูในส่วนของรายละเอียดว่าใช้งานยังไงทำอะไรได้บ้างนะก่อนใช้งานก็อย่าลืมการลงทะเบียนกันด้วยนะครับเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะเห็นอันแรกคือจำนวนเงินคงเหลือนะครับจะแสดงอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นในส่วนของทะเบียนรถของเรานะครับว่าทะเบียนอะไรนะครับแล้วก็จะเห็นในส่วนของในส่วนของหมายเลข M Pass ของเรานั่นเองนะในส่วนแรกที่จะแนะนำนะครับนั่นก็คือการเติมเงินนะครับวิธีการเติมเงินนั้นไม่ยากนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะเดินทางนะครับอย่าลืมเข้ามาที่แอปพลิเคชันเพื่อเช็คยอดเงินคงเหลือเพื่อเราจะได้เติมให้มันเพียงพอกับการเดินทางของเราเนาะวิธีการเติมนะครับก็ให้เพื่อนๆมาแตะตรงนี้นะตรงรูปเอ่อรูปเงินตรงนี้นะรูปดอลลาร์เนาะเพื่อนๆสามารถที่จะเติมผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ได้เลยนะครับหรือว่าจะเติมผ่าน คิว อาร์ Code หรือว่าเติมผ่าน Barcode ก็ได้นะเดี๋ยวคลิปนี้จะให้ดูในส่วนของ คิว อาร์ Code นะครับผมสะดวกกับการใช้งานในส่วนของ คิว อาร์ Code นะครับก็แตะที่ คิว อาร์ Code ขึ้นมาแบบนี้เนาะมันก็จะแสดงในส่วนของเลือกบัตรที่ต้องการเติมคือเพื่อนๆสามารถจะเลือกบัตรนะครับถ้าเพื่อนๆมีหลายใบนะแต่ตรงนี้เสร็จแล้วในส่วนของจำนวนเงินที่เราต้องการจะเติมก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการระบุจำนวนเงินที่เราต้องการจะเติมเข้าไปเสร็จแล้วก็จิ้มคำว่าตกลงตรงนี้นะทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมี คิว อาร์ Code แสดงมาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะทีนี้เพื่อนๆก็ทำการบันทึกภาพ คิว อาร์ Code เนาะแต่ตรงนี้นะ คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะทำการชำระผ่าน Mobile Application ได้ทุกธนาคารเลยนะครับเพื่อนๆก็ไปที่แอปพลิเคชันธนาคารแล้วก็ทำการสแกนชำระเงินหลังจากนั้นนะครับเงินจะเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้เนาะในส่วนของหัวข้อถัดมานะครับนั่นก็คือดูประวัติการใช้งานนะครับถ้าเพื่อนๆมีหลายบัตรก็เลือกบัตรได้นะครับในส่วนถัดมาก็คือเดือนที่เราต้องการจะดูเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับว่าจะดูย้อนหลังเดือนไหนเนาะมันจะมีสถิติย้อนหลังอยู่ที่ประมาณสามเดือนนั่นเองนะครับทีนี้เพื่อนๆก็เลือกเดือนที่เราต้องการจะดูย้อนหลังนะครับว่าเราจะดูเดือนไหนนะบางทีเราอาจจะมาเช็คย้อนหลังได้นะครับบางทีเราอาจจะลืมไปแล้วว่าเดือนนี้เราได้เดินทางไปไหนบ้างเนาะเราก็สามารถที่จะมาดูได้ให้เราใส่อีเมลแล้วก็กดส่งได้เลยนะทีนี้ประวัติการใช้งานในส่วนของค่าผ่านทางนะครับก็จะถูกส่งไปที่อีเมลของเรานะครับเพื่อที่จะดูย้อนหลังนะครับผมมันจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เนาะเพื่อนๆก็ไปที่อีเมลแล้วก็เปิดดูในไฟล์ พี ดี เอฟ ได้เลยนั่นเองนะครับมันจะแสดงในส่วนของค่าผ่านทางนะครับว่าเราผ่านทางที่ไหนบ้างเท่านั้นนะครับไม่ได้แสดงรายละเอียดส่วนอื่นนะครับแล้วก็ในส่วนถัดมานะครับตรวจสอบค่าผ่านทางนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะตรวจสอบราคาได้ก่อนการเดินทางนะครับโดยที่เข้าไปที่สัญลักษณ์รูปตรงนี้นะมันจะมีในส่วนของตรวจสอบค่าผ่านทางให้เราได้เลือกนะเพื่อนๆถ้าอยากรู้ก็เข้ามาแตะได้นะครับแต่เพื่อตรวจสอบดูก่อนนะตรวจสอบค่าผ่านทางนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกในส่วนของจุดเริ่มต้นแล้วก็ในส่วนของปลายทางได้นะครับจะไปทางไหนและจบที่ทางไหนนะครับเพื่อที่เราจะได้เช็คในส่วนของราคาได้นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับเก้าสิบบาทนะครับสมมติผมต้องการที่จะไป ต่างจังหวัดนะครับ ผมก็เช็คแล้วค่าผ่านทางอยู่ที่ เก้าสิบ บาท ฉะนั้นผมก็อาจจะไม่ต้องเติมเงินเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ถ้าเงินเรามีเพียงพอนะครับ แต่ยังไงเติมเผื่อไว้ก็ดีนะครับ แล้วก็ในหัวข้อสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นพวกช่องทางการติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับคำถามที่พบบ่อยอะไรพวกเนี้ย เพื่อนๆก็เข้ามาดูรายละเอียดกันได้นั่นเองนะครับ รีวิวคร่าวๆนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชัน M Pass ก็มีอยู่เท่านี้ หรือได้หรือว่าท่านเพื่อนจะดูอันล่าสุดก็จะมีอยู่หน้าจอนะ เราก็เลื่อนสไลด์ดูได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะครับ แต่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กันด้วยกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์กันพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนะ เดี๋ยวว่างๆจะเข้ามาตอบคำถามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ